โอเคนะครับ มีลูกค้าทางบ้านนะครับ ทักมาถามว่าหัวเกียร์ฮุสวาน่า 143R2 นะครับ 143R2 นะครับ ตัวนี้จะใช้ ตัวจาน smoothie ได้หรือเปล่าของ Martens นะครับ เรามาลองกันดูเลยนะครับเรามาแกะกัน ดูนะครับ ตัวที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมี อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวแหวน นะครับ ตัวแหวนเนี่ยเป็นแหวน 10 มิลนะครับ ตัวแกนของฮุสวาน่า 143 R2 เนี่ยจะเป็น 12 มิลมาดูกัน เนี่ยนะครับ เอาตัวนี้ ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ท่านใดที่จะใช้กัน 143 R2 เนี่ยนะครับ ก็ผมมีแหวนเตรียมไว้ให้นี่นะ เป็นแหวน 12 มิลใส่ได้พอดี เห็นไหมครับ นะแหวนเดิมเนี่ยเรามีแถมแต่ว่าปกติก็ใช้ทั่วไปอยู่แล้ว โอเคนะครับ หลังจากที่เรามีหัวเกียร์แล้ว เราก็ถอดให้มันอยู่สภาพนี้ แล้วก็ใส่ตัว smoothie เข้าไป ตรงนี้